สบายดีเนาะมื้อมื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องนิต้าเนาะมื้อนี้เราก็สิไปขึ้นเครื่องบินเนาะ
ครั้งแรกวะ
ครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาบ่เคยขึ้นจักเทื่อ
ครั้งแรกแม่ก็ครั้งแรกคือกัน
เคยขึ้นแต่แต่รถไฟเมื่อนั้นเราไปไสตอนนี้เราไปเวียด
ตัว บ่นะไปเวียดบ่เคยขี่รถไฟจักเทื่อรถไฟก็ครั้งแรก
ปะถ้าไปเวียดเราขี่รถหยังไป
วันด้าวันด้าสบายดีวันด้าโอ๊ย
ไปดี
ลูกไผ
ไปดีนู่นจ้ะ
ไปขี่ยนต์
แหละ
เอ้ครั้งแรกครั้งแรกบ่วันด้า
ไปแม่
เอ้าซ้ำวันนี้แหละปะนี้ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ดีใจบ่
ดีใจมันตื่นเต้นแบบแบบจนมันบอก
เราก็สิได้ถ่ายอีกจักหน่อยถ่ายอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราขึ้นเราขึ้นเครื่องสองโมงครึ่งมีตาวันด้าครั้งแรก
แม่แม่ แม่ ถ้าแม่อยู่แคมป์หั้นมันสิร้อนเดะแม่สิถูกแดดเดะตอนนั้นเราขี่ซื่ออยู่
ลูกไผ
จะไปกู
สบายดีแน่
ไปบี
สบายดี
ไปดีนู่นได้
ตอนนี้เราก็นั่งท่าเนาะวันด้า
ไปบีเด้ออ่าไปไปดีนู่นเลยไอ
ว้าหมู่ นี่ตาไปซื้อน้ำนะเราถ่าย
อ่า
ถ่ายฮอดโมงอ่าสองโมงครึ่งพู้น
อ่าก็ไปดีนู่นอันหนึ่งก็ไปดีนู่น
ไปขี่ยนต์บ่
ก็ไป
นิต้าดีใจบ่
ดีใจ
อย่าไปฟ้อง
คำศรีมาส่งเราเนาะอ่าไปเบิ่งคลิปคำศรีเด้อเพราะว่าคำศรีเพิ่นมาส่งฮอดหน้าเลย
มันบ่ซ่า
ดูแบบกูดูแบบกู
ลูกแบกกือ
ดูแบบกูนะ
ไปไส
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 ดู
ไปขี่ยนต์
ไป ไปที่นู่น
ไปหลวงพระบาง
ไปยาปา
อย่าอย่าแกะอย่าแกะ
แม่
อย่าไปเลย
เอานั่งปลากินก่อน
เจอกันหลวงพระบางเนาะ
เชื่อกันว่าพบาย
ตอนนี้ก็ยังนั่งถ่ายอยู่เนาะ
มันได้เงินก็มา
อีกประมาณยนต์มาเลยวันด้านิตาตื่นเต้นขนาดตันละวันด้าตื่นเต้นบ่
ใช้เงินเด้อ
ดีใจบ่ดีใจบ่วันด้าวันด้าตื่นเต้นขนาดยนต์มาเมื่อกี้นี่ก็แล่นไปเบิ่งกระเป๋าเพิ่น
คนญี่ปุ่นได้เลย
อ่ามีแต่ต่างประเทศเนาะ
อืมญี่ปุ่น
มีแต่คนต่างประเทศอยู่แถวนี้
อันนี้คนญี่ปุ่น
คนลาว คนลาวมีสองสามคน วันด้า วันด้าไปพุ่นใด ม่วนขนาด สวัสดี สวัสดีบิ๊กใหญ่
สบายดี
จะไปเทื่อที่เท่าไรแหละ
ไปไส
ไปหลวงพระบาง
ไปขี่ยนต์นี่นะ
หมู่บ้านนี่โอ้ยหลายเทื่อเลยเทื่อที่สี่ที่ห้าแล้วจ้ะ
เออนิตากับเมย์เทื่อทำอีก
ฮะ เออย้อนพวกยังอีกเป็นชั่วโมงผม
โอ้ยังอีกเป็นชั่วโมง
เอาว่าบิ๊กอยากขี่แล้วได้ทุกคนบ่ได้ขี่จักเทื่อ
ตาตื่นเต้น
อยากขี่อันนี้อยู่ของน่ะ
อยากขี่อยากขี่
อยากขี่
มันเป็นแบบ
ฮะ ขี่ยัง เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาให้คุณไปนั่งถาม อีกประมาณเก้านาทีให้คุณไปนั่ง
อืมจะหน่อยเขาจะขึ้น
จะขั้นคุณ ขั้นไหน
นิตาผมยาว
เป็นหลัก วันหน้าขึ้นยนต์แล้วเนาะ หน้า สี่ เอสิบหก ไปละ
Including electronic cigarette is strictly prohibited on this flight. Your portable electronic devices
วันด้า
ตอนนี้เขากำลังสิ
must not be used during takeoff and landing, especially your mobile phone must be turned off.
ขี่ยนต์เนาะ
At this time, at this item interfere with the aircraft communication and navigational systems.
เขากำลังสิขี่ยนต์เนาะ
ตื่นเต้น
As we about to depart shortly, please kindly ensure your seatbelt is tightly fastened.
เจอกันหลวงพระ บางเนาะเจอกันหลวงพระบาง เด้อ
Your seat back is upright with arm down, folding chair lock position, and your window blinds must be open.
ฮะ
Captain Puang and all crews wish you a pleasant flight. Thank you.
สิไกล ความรู้สึก
รู้สึกจะได้
ความรู้สึกเป็นจังได
มันเป็นแบบ มันแบบ แล้วมันก็แบบ แล้วมันก็รู้สึก
นั่งอยู่แต่ยิ้มเลย
วันด้ายิ้มดีใจขนาด
ได้ได้
ตอนนี้เขาก็กินขนมเนาะ
พอแล้ว วันด้า
อร่อยมากค่ะ
สบายดีวันด้า
สบายดีเลย
ไปขี่ย้อนบ่ม่วนบ่
ม่วน
ม่วนหลายบ่ ม่วนบ่ ลูกไผ
หน้าเอาบ่
เอาตุนให้น้องแน่
ดูแลกูแดง
นอนบ่
เอาสักก้างเอาเจ้าก็ได้
วันด้าอยากนอนเนี่ยตอนนี้ นอนบ่
เขาหา นอนอีกนอน
มานอนนี่มะ นอนคะ การ์ตูนนี่ขาดบ่ได้เนาะ วันด้าวันด้าย่านบ่ บ่ย่านบ่ย่าน ม่วนบ่
คุณเราบ่อยากแต่คอยที่อยาก
หยุดกำลังสนุก
เรามันคืออะไร ขนมสายไหม
คนเล็กน้อย
บอกเลยวันด้าอันนี้บอก เด็กน้อยไห้
เด็กน้อยหัว เด็กน้อยดื้อ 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 ใจ
ถึกใจจนโลก
ม่วนบ่
วันด้า วันวันด้า
เดี๋ยว ไผประตู
วันด้าม่วนบ่ วันด้าจะห่วย ถึกใจเนาะ
ม่วนมัน
ม่วน
คิดว่าขี่สไลเดอร์
วันด้าม่วนนิตานี่ เมื่อยวินหัวบ่ไหวแล้ว
แรง โขกไปลงทาง
ด้าด้า
บ่เปื่อยจะบ่สิสลบนะ
เรื่องเลยหนานี่
ฮะ
หนาเรื่องเลยนี่ นิตาเป็นวินเนาะ ไอ้ดมยามอง อยู่เบื่อนี่งามขนาด
หน้าหน้าจะเหลือง
หนาเรื่อง มีแต่เสียงวันด้า
Cabin crew, take your seat for landing. Thank you.
ບັນດາທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ເຄົາລົບ ຂະນະນີ້ເປັນຂອງພວກເຮົ
ຮົາກຽມພ້ອມແລ້ວທີ່ຈະລົງສູ່ສະໜາມບິນສາກົນຫຼວງພະບາງ ກະລຸນາກວດກາການຮັດສຳຮອງທ່ານໃຫ້ແໜ້ນ ແລະ ໂທລະສັບຂອງທ່ານໃຫ້ຄົງມອດໄວ້ຈົນກວ່າຈະລົງຈອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຂອບໃຈທ່ານຄວາມຮ່ວມມື Ladies and gentlemen, we are landing shortly at Luang Prabang International Airport. Please ensure your seatbelt is tightly fastened and keep your mobile phone turned off until the aircraft has landed. Thank you for your cooperation.
หัวสุดทางแล้วล่ะ โอ้ สวยจังเลย สวยจังเลย
เนี่ย ฮอดแล้วจ้า ฮอดแล้วจ้าหลวงพระบาง
ฮอดแล้วตอนนี้
โอ้ยแม่ไปหา ฮอด เป็นหยังจ้ะ ฮอดแล้วจ้ะ
ตอนนี้ก็มาฮอดสนามบินอ่าหลวงพระบางแล้ว วันด้า โดย ไป
ที่นั่นนะ
นี่ขี่รถนี่ก่อนนี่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 ขี่รถนี่วันหน้าก็จมอยากขี่ยนต์อีกเลย อ่า
โอ้ผมพาไป มันอยากขี่ยนต์อีกอยู่
<laughs> ยังอยากขี่ยนต์นี่
ร่วมลงอีกอยู่นี่
<laughs> จมอยากขี่ยนต์
เป็นเดือนเลย มาตานี่คือหนูไปบ้าไว้ ไปขึ้นเครื่อง
ดินเนอร์
ตอนนี้เฮาก็
มาไปดินเนอร์
ฮอด เฮือนพักแล้วเนาะเฮาก็สิไป ตอนแรกเฮาก็สิไปถ่ายอยู่ตลาดอันนั้นอีกเนาะ
มาไปดินเนอร์
อ่าตลาด
มาไปดินเนอร์
โอ๊ย
ตอนแรกตอนแรกก็เอาไปใช้น้ำสุดท้ายอีก
แม่นแล้วเนาะ
คลิปนี้ก็จบ
คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่น้องนิต้าเด้อบ๊ายบายฝากกดติดตามคลิปหน้าและคลิปนี้นำเด้อ
บายเนี่ย
ไปดิ
บายบาย
ไปดิก่อน
โอ้
ไปดินเนอร์
บ๊ายบาย
ได้